สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
คุณจะลุกขึ้นมาไปขอมีดแม่ค้า ขาก็แบบเดียวกันขาด
ขาไม่ขาด แต่กระดูกละเอียด
จากนั้นสลบไหมหรือว่าไปอีกทีโรงพยาบาลละ
ก็ไม่สลบครับ ก็รู้สึกตัวตลอดทางไปโรงพยาบาลอำเภอสุขิรินทร์ได้ห้ามเลือดจากสุขิรินทร์ก็ย้ายโรงพยาบาลอีกเลือดที่โรงพยาบาลไม่เพียงพอ
ครับ
ก็ย้ายมาอยู่สุไหงโกลก อยู่ได้7วันแผลติดเชื้อ
ครับ
เลยย้ายมากรุงเทพอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ครับ ครับ สรุปก่อนตกลงร่างกายคุณได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างครับ
แขน
แขนขาดเหนือศอก
ครับ
ขาขาด
ใต้เข่า
ใต้เข่า
ซี่โครง
ซี่โครงด้านซ้าย
ด้านซ้ายแผลที่คอที่ปาก
หัก แผลที่คอที่ปากหน้าผากที่ผมมองเห็น
นิ้ว ใช่
โอ้โห ที่มือ
ครับ
นิ้วกลาง
แล้วก็ข้อเอ็นด้านขวา
เอ็นเท้าด้านขวา
ครับ ก็รักษาอยู่ นานเหมือนกันแต่ช่วง3เดือน4เดือนแรกติดมอร์ฟีน
เราว่ามันคงเจ็บมากจนต้องให้มอร์ฟีนเป็นระยะระยะ
ติด
ติดแปลว่าอะไรไม่มีไม่ได้
ภาพหลอน
ภาพหลอน ภาพที่คุณเห็นคือ
พยาบาลถือหัวคน มีเลือดเต็มเสื้อพยาบาล
โอ้ ผมเดาว่าจิตใจคงมีแต่ความหดหู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นทุกอย่างเห็นการฆ่าทั้งหมด ในภาพหลอนนั้น
ในภาพหลอนตอนนั้นยังรู้สึกอยากตายอยู่ไหม
ไม่นะครับ
แสดงว่ามีกำลังใจมาแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนวิธีคิดว่าไม่ตายแม้ว่าจะมีความหดหู่สะท้อนออกมาเป็นจิตใต้สำนึกว่าคุณจะเพ้อฝันเห็นแต่ภาพที่ไม่ดีน่ากลัวหมดเลย แต่คุณมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อ
ใช่ครับ
คิดว่ามาจากใครบ้างครับหรือได้จากอะไรบ้าง
ได้มาจากแม่ครับ
ครับ
เห็นแม่ต้องอยู่ดูแลตลอดไม่ได้ไปไหน เห็นความเหน็ดเหนื่อยของแม่ หลายๆอย่าง ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง
แม่ขึ้นจากใต้มาดูแลเรา
ใช่ครับ
ที่กรุงเทพ
ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงพาไปโน่นพาไปนี่หลายอย่าง
แม่รู้ไหมว่าคุณมีจิตใจที่ หนักพอๆกับร่างกายตอนนั้น
รู้ แม่ว่าสู้ สู้ให้ถึงที่สุด
ให้มันรู้ไปว่ามันจะทำอะไรได้แค่ไหน
ใช่ครับ
ให้สุดทางให้รู้จนว่าไม่ได้จริงๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีแต่ต้องสู้ดูก่อน
ไม่ได้จริงๆใช่ สู้ดูก่อนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง เทียบเท่ากับคนอื่นได้
เท่ากับคนปกติให้ได้ให้ดูซิจะทำได้ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ในใจตอนนั้นคุณคิดว่าได้ไหม
ไม่ได้
แต่จะลองดูให้แม่
แต่จะลอง
ออกจากโรงพยาบาลมาทำอะไรครับ
ไม่กี่เดือนก็เข้าไปตัดอ้อย ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ไปได้ยังไงแล้วคิดอะไรถึงไปใส่ขาเทียมใช่ไหมฮะ
เนี่ย ใส่ขาเทียม
แขนนะฮะ
แขนเทียม
แขนเทียมใช้งานได้ไหมหรือ
ใช้งานไม่ได้ครับ
เป็นแขนให้เห็น
เป็นแค่ดูสวยงาม
ไม่ใช่ว่าไม่มีจะกินใช่ไหมหมายถึงว่ากองทัพต้องดูแลคุณหลังจาก
เขาก็มีเงินอยู่
เขาก็จะมีเงินอุดหนุนให้เราดูแลชีวิตได้แต่คุณต้องการทำอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ ให้มันไม่อยู่เฉยให้มันลืมทุกอย่าง
อ๋อโอเคเป็นวิธีดีครับ
ให้มันลืม
ดีกว่านั่งหมกอยู่ในห้องในบ้าน
นั่งเครียดนั่งคิด
แล้วก็ฟูมฟายแล้วก็นั่งเครียด
นั่งย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์มันไม่ได้อะไร ไปตัดอ้อยได้ 5-6 เดือน ก็กลับมาไปออกทะเลต่อ
ตังเก
ครับไปตั้งแก่อยู่2 ปี
คนธรรมดาเขายังบ่นเลยว่ามันงานหนักงานโหด
<chuckles>
คุณว่ายน้ำได้เหรอ
ทำก่อน ได้เลยครับ
ด้วยขาเดียวเนี่ยนะ
ขาเดียวครับ
แขนเดียว
แขนเดียว
ว่ายได้เลยเหมือนคนปกติเลย
ว่ายได้ ปกติครับ
ทำอะไรได้อีกที่เหมือนคนปกติ
ทำกับข้าวได้
ทำกับข้าวได้ไม่เป็นไรเก่งกว่าผมแล้วผมทำไม่ได้
ตกปลาได้
ผูกเบ็ดเอง
ผูกเบ็ดเองครับ
มือเดียว
มือเดียวครับ
ผมท้านะนักตกปลาเนี่ย ลองหาทางผูกด้วยมือข้างเดียวดูนะ สองมือยังเหนื่อยอยู่เลยนะ แล้วอะไรต่อ
ตกปลาได้ ซ่อมพวกพัดลม
อิเล็กทรอนิกส์เครื่องไฟฟ้า
เครื่องไฟฟ้าได้ต่อไฟฟ้าได้
อันนี้เรียนมาจากไหนครับ
ก็เรียนจาก ศูนย์ฝึกที่บางซื่อ
อันนี้ก่อนหรือหลังเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุ
เห็นบอกขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถได้ด้วย
ได้ครับ
ไม่ต้องดัดแปลงอุปกรณ์
ไม่ดัดแปลง
ทำได้เอง
ได้เอง คืออันไหนเขาทำได้เห็นเขาทำทำ
แปลว่ายังไม่เจออะไรที่ทำไม่ได้เลยดิ
ก็อันไหนที่ยังไม่ทำก็จะทำ
ก็จะลองดู
จะลอง
เดี๋ยวนิดนึงผมเจอทหารมาหลายคนแต่ยังไม่ได้เคยถามคำถามนี้โดยเฉพาะคนที่ผ่านเหตุการณ์ ร้ายๆการที่ เราเป็นทหารของชาติ แล้วต้องมาพิการอย่างนี้เพราะหน้าที่ ที่รับใช้ชาติ
ครับ
มันช่วยลดความเสียใจที่พิการไหมครับ
อืมไม่ครับ
ไม่ลด
ไม่ลด
ก็เสียใจ
ก็เสียใจ
โอเคเวลาบางคนไปนึกเผื่อคนอื่นว่าเฮ้ยเขาต้องอะไรก็ต้องโปรดเข้าใจว่า <laughs> มนุษย์เสียใจก็คือเสียใจ
เสียใจ
เป็นตังเกอยู่2 ปี
ครับ
พิสูจน์ได้หลายอย่างนะ
ก็หลายอย่าง <chuckles>
มีความมั่นใจในตัวเองกลับมา
ยังไม่มั่นใจเท่าไร
ครับ
ยังไปนู่นมานี่ยังใส่แขนใส่อะไรปกติ
ใส่เพราะ
อาย
ให้คนนึกว่าเรามีแขนสองข้างซะ
ครับ
ถ้ามีข้างเดียวแล้วมันทำไมครับ
หลายๆคนที่เขามองว่าเออ อันนี้พิการแขนขาด เออมานั่งขอทานหรือเปล่า
เขาพูดเหรอหรือคุณคิดเอง
ในความคิด
อ๋อเราคิดเอง
ใช่ครับ ไม่อยากจะออกจากบ้านบางครั้ง
วันนี้เป็นไงก่อน
วันนี้ ไปไหนผมสบายใจเฉิบเลย
ไม่ใส่แล้วด้วย
<laughs> ไม่ใส่ ไปไหนก็มั่นใจ ทำอะไรก็มั่นใจทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะย้อนมาว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเข้าสู่โครงการนักกีฬาได้ไงครับ
สวต.เขาแนะนำเข้ามา
สอบต.คือ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วยทั้งตำรวจทหารอะไรสักอย่างมารวมกันเข้าใจว่าอย่างนั้นเพื่อให้บริหารงานแบบเชื่อมโยงกัน
ครับ มารวมกันใช่ เชื่อมโยงกัน
ครับแจ้งมาคุณมาว่า
มีการ ไปพาไปดูกีฬาให้กับผู้พิการ
ครับ ครับ
ว่ามีกีฬาชนิดอะไรบ้างผมก็ สนใจอยากจะไปดู
เห็นกีฬาอะไรบ้างครับ
ก็ที่ไปดูก็มีปิงปองว่ายน้ำ
อืม
ยิงธนูยกน้ำหนัก
อืม
แบดมินตัน
ครับ
ยิงปืน
อืม
เข้าหายิงปืนก่อนเลย <chuckles>
ด้วยใจตั้งแต่เด็กที่ชอบเรื่องนี้
ใช่ ที่ชอบเรื่องปืน
ฝึกนานแค่ไหนไปแข่งเลย
6 เดือน
คุณไปจากตรงนั้นแล้ว6 เดือนคุณไปแข่งเนี่ย
อาเซียนครับ
เอเชียนพาราเกม
อาเซียนพาราเกมที่สิงคโปร์
6 เดือนเอง
ครับ
ซัดเหรียญทองเลย
ผมยังงงตัวเองเลยครับ
<laughs> อันนี้คือเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับคุณยิงปืนยาวปืนอัดลมใช่ไหมระยะ
ครับ ระยะ10 เมตร
10 เมตรกี่ท่าครับ
10 เมตรนี้จะมีท่ายืนกับ ท่านอน
ถ้ายืนกับท่านอนนอนคือนอนคว่ำแบบท่าหรือไง
เปล่าครับนั่งเหมือนกันครับ
เป็นนั่งทั้งคู่สำหรับอันนี้สำหรับนักกีฬาพิการ
ใช่ นักกีฬาพิการครับ
นั่งอยู่มีโต๊ะ
จะเป็นไม้ค้ำ
ค้ำที่ไหน
ค้ำที่โต๊ะมันจะมีโต๊ะ
ครับ
ให้กับ
ไม้ค้ำเอาปืนพาด
ใช่ครับ
แล้วเราก็ยิงด้วยมือข้างเดียว
มือข้างเดียว
สองมือมันยังยิงไม่โดนเลยนะ เดี๋ยวนะระยะ10 เมตรเป้าใหญ่แค่ไหน
เล็กกว่าเหรียญบาท
คุณยิงกี่นัดในการแข่งเพื่อได้เหรียญทอง
60
60 นัด
ยิง58
โอ้โห
Anusorn Chaichamnan, Thailand's.
น้ำตาไหลเลยเพลงชาติขึ้น ดีใจมาก
รู้สึกไหมว่าสิ่งที่แม่พูดว่าไปทำให้มันสุดมันพิสูจน์ให้เราเห็นว่าอีกอย่างแล้ว
ยังครับ
นี่ยังอีกเหรอแต่ภูมิใจ
ครับ ภูมิใจ พาเหรียญตรงนี้มาได้
ท่านผู้ชมครับ จ่าของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงการสานฝันฮีโร่ซึ่งเราเคยฟังเรื่องราวนี้มาแล้วขอต้อนรับท่านประธานมูลนิธิคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีครับเรียนเชิญครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีดีครับ
เจอกันอีกครั้งนะครับพี่นิดหน่อยเกี่ยวกับกีฬาคนพิการอีกครั้งหนึ่งซึ่ง
ยินดีครับ
ผมเจอพี่เขาหัวข้อแรกที่เจอกันจะคุยเรื่องนี้เสมอเฮ้ยดูมันมีอย่างนี้แล้วนะเราจะช่วยกันทำไงเฮ้ยตอนนี้เราได้ขนาดนี้แล้วนะเราจะช่วยกันทำไง และสิ่งหนึ่งที่เราดีใจนะฮะ
ครับ
ตอนนี้นักกีฬาของเราทำอันนี้ได้เหรียญอย่างนี้แล้วนะถ้าเทียบกันในระดับโอลิมปิกของเราคือพาราลิมปิกใช่ไหมฮะ
ครับ
ผลงานดีมากใช่ไหมฮะของสำหรับประเทศไทย
เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับก็ดีมากๆนะครับ4
ครับ
เหรียญทอง
ครับ
นะครับก็เรียกว่า อยู่ที่3ของเอเชีย
อืม
นะครับแค่รอง จีนกับเกาหลี
คือระดับอาเซียนเราแทบจะไม่ต้องกลัวเลย
จากการแข่งขันอาเซียนพาราเกม8 ครั้งเนี่ยเราเป็นเจ้าเหรียญทอง6 ครั้งนะครับ
ผลงานดีมาก ปีที่แล้วรู้สึกเราเคยคุยเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งโครงการสานฝันฮีโร่
ครับ โครงการสานฝันฮีโร่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมคิดขึ้นมาเมื่อสักประมาณ
และทำอะไรอยู่
5-6 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
จริงๆมี2วัตถุประสงค์หลักนะครับวัตถุประสงค์หลัก แรกๆเลยจริงๆก็คือว่าผมมองถึงเหตุการณ์ขัดแย้งทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแล้วก็อ่านข่าวตลอดเวลาว่ามีการระเบิดมีการทำร้ายซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับแล้วก็มองถึงว่าทหารเนี่ยนอกจากความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ
ครับ ครับ
และร่างกายนะครับร่างกายเนี่ยแน่นอนนอกจากไอ้อวัยวะที่เขาสูญเสียไป
ครับ ถ้าไม่นับส่วนที่ถูกทำลายเนี่ย
ส่วนอื่นเนี่ยเขาต้องแข็งแรง
ต้นทุนเขาดีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับแล้วก็แน่นอนเรื่องความมีวินัยนะครับในการที่เราเป็นทหารเนี่ยต้องมีวินัยสูงอยู่แล้ว
ครับ ซึ่งนักกีฬาต้องการ
ถูกต้องนะครับพอมองนั่นก็บอกน่าจะเป็นต้นทุนที่ดีถ้าผมสามารถจะแปลพวกนี้มาเป็นนักกีฬาของผม
ครับ
นะครับแต่เรามองภาพกว้างเลยเนี่ยก็คือว่า หลายๆคนที่ผมเข้าไปสัมผัสเนี่ยพอรักษาตัว ก็จะถอยกลับไปอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างจะจำกัด
ไปไหนก็มีแต่คนมองแบบที่จ่าเป็นว่าไม่อยาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ออกไปไม่อยากให้คน มองเราด้วยสายตาแบบนั้น
ซึ่งผม
พอนานๆเข้าเลยไม่ไปเลยดีกว่า
ใช่ฮะเขาสามารถเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำหรับประเทศชาติได้ เขาผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะแล้วเนี่ยซึ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาตลอดฉะนั้นในการที่แข่งขันกับอีก10ประเทศเนี่ยมัน ผมว่ามันจะจอย
อ๋อมันความวอกแวกน้อยกว่า
จุดสูงสุดของการเป็นนักกีฬา
พาราลิมปิก
ครับ
เตรียมตังค์ไว้เลยพี่
ทุกๆคนมีจุดแข็ง สามารถพัฒนาเป็นทรัพยากรได้
ไม่ได้ลองทำไม่ลองสู้มันไปไม่ได้ครับ